จับปลาสองมืออีกแล้ว มาหมายเก่านะฮะ หมายมาน อิ คนอะไรแบบนี้ โห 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 หากินอะไรแบบนี้ ตาฤาษีได้แล้วครับ สองตัว รุ่นนี้จับปลาสองมือนะฮะ ปลาดุกกับปลาค่อ ปลาดุกนี่ใหญ่กว่าปลาค่ออีก โอ้ ใหญ่อะละอะลายเลย โอ้ ปลาค่อน้อยกว่า ไม่ใช่ปลาดุกใหญ่กว่า อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาจอบหว่านแหคือเก่าครับผม เป็นหมายคลองธรรมชาติหมายเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานนานากะดะนำครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ จดจวด นี่ครับผม เขากะหว่านเริ่มขึ้นเขียวแล้วครับ แต่น้ำยังบ่มีครับ น้ำยังแห้งอยู่ครับผม หว่านแหอะไรแตกใหญ่แท้ จะหาปลาเห็นบ่ ฮะ
นี่เลยจะได้ไล่มันสบายๆ หน่อย
โอ้ ไล่มันสบายสบาย อู้ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ เปิดกล้องบ่ทันครับผม ตาฤาษีปลาค่อรอดแล้วครับ ดีนะไม่กระโดดชนหน้าผากหัวแตก เออ คนอะไรแบบนี้ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ทำบุญก่อนเหรอ <laughs> ปล่อยปลาไปแล้วนะฮะ ตัวหนึ่ง <laughs> ปลาค่อ เหนื่อยใจเหลือเกิน นั่นแหละ จวด มัดโจมไว้อันเนี้ย ได้แล้วครับผม ปลาขาว โตงามเติบครับ โอ้ เป็นควันทุ่ง เกือบกระโดดลงน้ำอีก ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ มันๆ ครับผม ตัวแรก ตาฤาษีสองตัวแรกได้กำสองมือ อันนี้ตัวแรกปลาขาว อู้ คนละเรื่องเลย ปุ่นครับ เต็มแหอาญะอีกแล้ว ปลาไหม โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ได้ถึงปลาใหม่ถึงปลาขาวครับผม อู้หมานของใหญ่ อะไรได้ยินแต่ยับ
ยืนยืนมันไม่ยับดอกมันยืนไปเลย
โอ้ไม่ยับนะมันยืน โอ้คุยสมองเลย ได้ปลาขาวบ้างไหม
ไม่เห็น
<laughs> เห็นยังไงปลามันอยู่ในน้ำ คนยืนจับกล้องตั้งนานไม่หวานมาหวานตอนคนเดินออกอู้ เหมือนกับว่าจิปุอะอุอะอุอะ อุอะหรือสงัดจริบ เออปลาไม้ โอ้ปลาไม้เต็มเฮอัญญะอีกแล้ว เจออะไรบ้างไหม เจออะไรบ้างไหม
เจอแต่ก้อนหิน
เจอแต่ก้อนหิน เออเอาใส่ของให้เต็มไปกลับบ้านเอาไปต้ม วันนี้จะได้กินก้อนหินต้ม กับก้อนหินโทด คุยสมองเลย อีหมานว่าคราวนี้ได้2-3 ตัว
โอ้ย มาดูคนเป็นไรเนาะ
ไม่ดูหรอก หมดแล้วครับทางพี่บอกว่าเห็นกระปูนปลุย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  ว่ากระปูนอีหยังครับผม อู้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  อู้ อู้กระปูนอะไร
แล้วปลาดุกมันอยู่ห้อยตีนปอกปอกปอกไป
ปลาดุก ปลาดุกครับผม
แล้ว
โอ้ว่าเห็นกระปูนอีหยังไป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 ปลาดุก ตาเบิ่งครับว่าใส่ไหล โดนเห็นใส่ปลาดุกเทียนึงครับผมน่าสิซ้ำไดโนเสาร์พู้นแหละครับโดนโพดก็สิได้ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> มาแล้วครับปลาดุก เออ รุ่นนี้ไซส์ประมาณ500 ตัวโลนะฮะ <laughs> ใหญ่มากมายเลย <laughs> จอบโดนล่ะครับกำลังพ่อปลาดุกโอ้ธรรมดาที่ไหน ลงคล่องไปแล้วนะฮะ อีกหนึ่งตัวปลาดุก โอ้โห มีแต่ไซส์มินิเลยนะฮะ วันนี้ไม่อยากผาก <laughs> ธรรมดาที่ไหน เบิ่งครับผม ว่าสิมีเหลืออีกจักโตนะบ่ครับ หรือว่ามันจะมีแค่ตัวเดียวหรือหนึ่งตัว มาแล้ว มาแล้ว พลุด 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 พลุด
ตัวเดียว
ตัวเดียวคอรอครับผม
ไอ้ตัวเดียวก็ตัวเดียวใช่ไหม
เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ธรรมดาที่ไหน โอ้ นั่งจะบอก 3 ปีบ่อนมัดจอมไปอีก โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โตนี่โตใหญ่เลยครับ บ่อนน้ำหมุนปานพายุทอร์นาโดเลยครับ หมุนติว ติว ติว ปลาไร ปลาขาว ปลาขาว ปลากระแยงใหญ่ครับผม ว่าแต่ปลาขาว
เริ่มมาแล้วนะฮะ
โตส่ำนิ้วโป้ตีนแล้วครับ ใหญ่เติบอยู่ครับผม โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ เริ่มเห็นหน้าปลาแล้วครับ ตั้งที่จอบมาตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> กำลังได้ปลา <laughs> ฝุ่นครับ เซียนไก่ร้อยเอ็ด <laughs> จอบมาสามมื้อแล้วครับ แหกำลังลงน้ำ <laughs> จอบต่อไปนะฮะ ตาฤาษีบอกว่าฝากเอฟซีเอารถไถมาดึงแข้วไว้แน่เด้อ ตาฤาษีเจ็บแข้ว <laughs> โอ้ บ่ได้เว้าบ่ได้เลย เจ็บแข้วแฮง <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ได้ยินแต่เสียงอู้ครับผม สูสี 50 50 บ่
พอดีแก้วตาสร้าง โอ้ โยนบ่ถึงหรอก
เออ
ตีนแห โอ้
อะไรจะออกไวแท้
โอ้ ตีนแหเลยปลุด โอ้
ถึงบ่เนาะ
ปูนครับผม เซียนไก่ร้อยเอ็ดได้แล้วครับ โอ้ เต็มแหอาญะปลาไหม้ บ่แม่นไม้ธรรมดาเด้นี่ ไม้ยูคาพร้อม เออ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> พูดธรรมดาที่ไหน ได้ของใหญ่ แหนี่ว่าถืกอยู่ตีนแหครับผม ออกบอกว่าพลุดออกไปแล้ว ตาเบิ่งครับผม ว่าฮาวสิมีติดบ่ ว่าออกหรือไม่ออก เรียบร้อยแล้วครับผม หลุดไปแล้วนะฮะ อีกหนึ่งตัว อะไรแบกไม่หล่อ พูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลย แบกไม่หล่อเนี่ย พูดภาษาอะไรแบกไม่หล่อ
ก็มันคนเขมรพูดไทยเคยชัดบ่
<laughs> คนเขมรพูดไทยไม่ชัดบ่ พูดได้หนึ่งหนึ่ง <laughs> เจออะไรบ้างไหม หึ
คำไหนที่ไม่ได้ก็เตลิด
<laughs> เจออะไรบ้างไหม
เจอแห
เจอแห โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
เบิ่ง
เฮ้อ ปลาดุกไซส์มินินะฮะ น้อยก็น้อยโพด โอ้ เกือบส่ำนิ้วก้อย <laughs> โอ้ บ่อนจะบอกส่ำรถบัส ปลาดุกส่ำนิ้วก้อย ธรรมดาที่ไหนนี่ ยังมีไฟอยู่ ปุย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  มุดเบิ่งอีกครับผมว่าบ่แม่นตัวนี้ เงือ หากินไก่ขาจังสันเลยนะ โอ้ ธรรมดาที่ไหน หว่านบ่ทันตัวใหญ่ครับผม ได้แต่ปลาดุกน้อย ส่ำนิ้วก้อย
ขอบท่อเลย
ขอบท่อ เออ หม่องมันหมู่เขาอะละ มาอีกแล้วครับผม ปลาดุกไซส์มินินะฮะ อู้ รุ่นเดียวกันเลย กินทั้งขี้นะฮะรุ่นนี้ เออ ธรรมดาที่ไหน <laughs> โอ้ กินทั้งกลางบ่ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน สะสมแต้มครับ มื้อนี้พอได้ป่น พอได้จี่ พอได้ต้ม เออ ได้ทุกอย่างนะฮะ ได้อย่างละตัว ครับผม มื้อนี้พอได้อยู่ครับ ได้เป็นบางคน <laughs> บางคนบ่ได้ก็แล่นกลับบ้านก่อน <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับ พู้นครับ ฝนกำลังสิตกครับ ฟ้ามืด <laughs> จักมันสิตกหรือบ่ตก ตรองตึกดีเฮ้ย <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน เมื่อวานตาฤาษีเห็นว่าฝนสิตกครับ ไปห้องน้ำ <laughs> ฮอดบ้านฝนเซาตกโจย <laughs> อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บ๊ายบาย